ของครับนาย ของไม่ครบนี่หว่า อีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนวะ เราจะให้อีกครึ่งหนึ่งในภายหลังไออ่อน ใครว่าฉันอ่อนวะ หัวหน้าแก๊งคุยเขี่ยครับลูกพี่ มันว่าลูกพี่ไม่โหด ถ้าเกิดว่าฉันไม่โหดจะทำธุรกิจนี้ได้เหรอ แก๊งคุยเขี่ยไม่ยอมให้ของครบเพราะคิดว่าฉันไม่โหดเนี่ยนะ รู้ไหมฉันนี่แหละของจริง แต่หัวหน้าครับ พวกเราได้ยินเต็มสองหู มันว่าหัวหน้าไม่โหด มันว่าลูกพี่กาก ปัญญาอ่อนด้วยลูกพี่
มันว่าหรือพวกมึงว่า
หัวหน้าแกไม่โหดละ
พอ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 เลยพอถ้าพวกแกคิดว่าตอนนี้ฉันไม่โหดแล้วล่ะก็ฉันจะจับพวกแกมาสับแล้วก็เฉือนจุ
คุณพ่อเทวดาของหนู
ไงจ้ากระต่ายน้อยของพ่อ 1 2 3 4
หนูไม่ชอบกินของพวกนี้แต่คุณพ่อชอบเลยเอามาให้
พ่ออยู่ต่อหน้าลูกน้องพ่อต้องโหด พ่อไม่ชอบกินนะลูก
ไม่จริงคุณพ่อชอบ
เปล่าซะหน่อยไม่ได้ชอบ
คุณพ่อชอบ
ไอ้ลูกเหี้ยกูบอกกูไม่ชอบ
คุณพ่อชอบ
คือแบบว่าด้วยความที่ฉันโหดเกินไปฉันเลยอยากจะสานสัมพันธ์กับลูกด้วยการกินซีเรียลซึ่งฉันไม่ชอบหรอกมันไม่อร่อยเลยแต่ถ้าไม่กินเดี๋ยวลูกโกรธเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
ไม่เห็นอร่อยเห็นไหม โอเคนี่ลูกเอาไปกินที่ห้องของลูกนะเดี๋ยวพ่อตามไปรักลูกนะกระต่ายน้อย
หนูก็รักพ่อค่ะ
อะไรมองอะไรวะ นี่
ไม่โยนเพื่ออะไร
เราต้องสั่งสอนไอ้แก๊งคุยเขียนี่หน่อยซะแล้วให้มันรู้ว่าอย่ามากวนตีนกับอันวา ฉันละโหดตัวพ่อเลือดสดฉันก็เคยกิน
เดี๋ยวก่อนนะมันบอกว่าลูกพี่กลัวเลือด มันว่าลูกพี่กินเจ
มันรู้ได้ไงวะ อะไรนะ
ไหนว่ากินเลือดไง
ฉันเนี่ยนะกินเจ
เหมือนมึงแถอะพี่
พอแล้ว นี่พวกแกคิดว่าฉันไม่โหดใช่ไหมฉันเนี่ยนะอยากฟังเรื่องโหดของฉันไหมล่ะฮะ วันก่อนฉันเพิ่งฆ่าเพื่อนข้างบ้านไปนี่แหละโหดพอไหมโหดหรือยัง
เอ้าว่าไงอันว่าคนที่ฉันลืมเกมมาริโอที่บ้านนายอะ
กูไม่รู้จักมึงกูไม่รู้จัก
เป็นอะไรฉันเองเพื่อนบ้านนายไง
มึงมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้
ได้ฆ่าจริงไหม
แกเป็นใครว่าถึงเข้ามาในบ้านฉัน
มุกนายฮาเหมือนเดิมอ่ะเพื่อน
นี่แกคิดว่าตลกมากแล้วฮะ ฉันจะฆ่าแกคนอย่างแกมันต้องถูกสั่งสอนมานี่แกเตรียมตัวเตรียมใจยัง
แกเป็นอะไรของแกวะ
เอาหน้าออกไปก่อน
และแผ่นเกมฉันล่ะ
เดี๋ยวกูคืนให้
ไม่เอาหน้า
นะมึงออกไปก่อนขอร้องไปไปไป
โถ่เอ้ย ฮะ มันต้องเจอ ฉันรับประกันได้ว่าพวกแกจะไม่ได้ยินเสียงของไอ้นั่นตลอดไป
อย่าลืมแผ่นเกมฉันละหัวไว
เดี๋ยวกูคืนให้ นี่ฉันคือหัวหน้าของพวกแก
ใช่แล้วพี่
จริงไหมฮะจริงอย่าไปเชื่อไอ้แก๊งคุยเขี่ยนี่ว่าฉันไม่โหด
เราได้ยินเรื่องมาเยอะเลยนะลูกพี่
อะไรฮะแกได้ยินเรื่องอะไรมา
มันบอกว่าลูกพี่ติดโดราเอมอนดูทั้งวันลูกพี่ไม่ยอมออกไปไหนเพราะติดโดราเอมอนจริงหรือเปล่าลูกพี่
อะไรมึงติดการ์ตูนเหรอพี่
ลูกฉันต่างหากเล่าที่ติด
หนูเกลียดการ์ตูนโดราเอมอนพ่อต่างหากที่ชอบ
ไม่ใช่ลูก
ใช่พ่อนั่นแหละติด
เธอเป็นแค่เด็กเองนะเธอก็พูดจาไร้สาระนั่นแหละ
นั่นเสียงบ้าอะไรล่ะ
ลูกจ๋าลูกลืมโทรศัพท์
หนูไม่มีโทรศัพท์
ฉันแค่อยากจะเตือนพวกนายที่พวกนายได้นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะฉันงั้นเหรอฮะฉันคืออันวาจอมโหดจอมโหด อะไรนะ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นหนูอะให้ผมเก็บมันเลยไหมลูกพี่ ไม่ต้องเก็บมัน มันเป็นอาหารของงูที่ฉันเลี้ยงไว้ลืมบอกไปว่าข้างบนบ้านฉันน่ะมีงูอยู่น่ารักน่าจับจังโว้ย
หัวหน้าโอเคนะครับ หัวหน้าไม่เป็นไรแน่นะครับ
อันวา ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วไงให้หยุดเลิกใช้ลิปสติกของฉันขึ้นมานี่เดี๋ยวนี้นะมาเคลียร์กัน
เดี๋ยวฉันมานะ
เธอแอบเอาจีสติงฉันไปใส่อีกแล้วใช่ไหมอันวา
ไปแล้วจ้า
มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ผมขอโทษ
พวกเราเล่นมันเลยดีไหม
น่ารักจังเบยลูกพ่อ
เฮ้ยขอฉันกอดนะฉันจะกอด
ไม่ ฉันขอลูกหัวมันคนแรกเว้ย